คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการเดินทางท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายครับ 4 คืน 5 วันครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับลานกางเต็นท์บนดอยช้าง และก็จะพาไปดูว่าบนดอยช้างเนี่ยครับหน้าฝนจะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างสดชื่นขนาดไหน มีทะเลหมอกไหม แล้วก็จะพาไปชมวิวที่อาข่าฟาร์มวิวครับ ซึ่งก็เป็นฟาร์มแกะชื่อดังของดอยช้างครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีคาเฟ่อยู่ด้วยบรรยากาศดีๆครับ สวยๆครับ จริงๆแล้วดอยช้างก็มีบรรยากาศที่เป็นแบบวิวทิวทัศน์ภูเขาเนี่ยก็เยอะแยะมากครับ แล้วก็เป็นบริเวณกว้างมากๆครับ บรรยากาศสวยงามวิวจะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
เดี๋ยวก็เดินทางต่อครับ คืนนี้ว่าจะไปนอนที่ ดอยช้าง ตอนนี้4 โมงแล้ว ก็น่าจะถึงสัก6 โมงได้ครับ จากดอยสะโง้ไปดอยช้างก็ อีกสักประมาณ100 กว่าโลครับ จาก GPS มัน104 กิโล สะพานข้ามแม่น้ำกก ตอนนี้เรา ผ่านอำเภอเมืองเชียงรายมาแล้วก็ เลี้ยวขวาทางมุ่งหน้าพะเยาครับ แล้วเราก็ผ่านสิงห์ปาร์คครับ
เส้นทางการขึ้นสู่ดอยช้างก็จะมี 3 เส้นทางครับ วันนี้ผมก็จะขึ้นทางเส้นทางที่1เนาะก็คือเส้นทางห้วยซ่านครับ ตรงนี้เป็นอำเภอแม่ลาวครับ ห้วยซ่านรีสอร์ทเกษตรที่สูงวาวีดอยช้างก็ระยะทางก็ประมาณ 15 กิโลเมตรครับ เส้นทางที่ 2 ก็เป็นสายอำเภอแม่สลวยครับ บ้านตีนดอยแสงเจริญ ดอยล้าน โรงกาแฟดอยช้าง แล้วก็ดอยช้าง ระยะทางประมาณ 28 กิโลเมตรครับ ทางที่ 3 ก็เป็นเส้นทางแม่สลวยครับ บ้านตีนดอย ริมเขื่อนแม่สลวยครับ ทุ่งพร้าว ห้วยไคลดอยช้าง อันนี้จะประมาณ 30 กิโลครับ เส้นทางทั้ง 3 เส้นก็มันขึ้นเขาก็จะมีความชันบ้างเป็นบางช่วงครับ ก็ต้องใช้ความชำนาญ แล้วก็ควรศึกษาว่ารถที่เราขับอยู่ในเวลาขึ้นเขาจะใช้โหมดอะไรบ้าง ทำยังไงบ้างครับ
โผล่มาที่ไหนเนี่ย อ่างเก็บน้ำห้วยซ่านอ้าวน้ำหลาก ดอยช้างขึ้นทางนี้ไหมครับ ขอบคุณครับ เพื่อความแน่ใจถามเขาอีกทีหนึ่ง บ้านแม่มอน7 กิโล บ้านห้วยซ่านอาคา บ้านดอยช้างโอ้โหป้ายเยอะไปหมดจะอ่านอันไหนเนี่ย โอ้โห ดอยช้างฮิลภูริสวน โอ้ข้างบนมีแบบ หมู่บ้านของชาวบ้านอยู่นะ ทางไหนล่ะนี่ โอ้มันเป็นหมู่บ้านเลยอะ เพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรกครับผม เดี๋ยวเราต้องไปหาจุดกางเต็นท์ก่อนหาที่กางเต็นท์ก่อน อุ้ยมีสวนสนด้วย อย่างสวยครับ เส้นทางตัดผ่านสวนสนตา6 โมงแล้วครับ แต่ยังไม่มืดเลยนะที่นี่วิวอย่างสวยอีกแล้วครับ
วิวหมู่บ้านจริงๆที่ต้องเข้าไปตรงเดินเข้าไปชมวิวได้ครับเพราะน้องเขาไม่ว่า
อ๋อในนี่ครับ อืม พอดีหาที่กางเต็นท์อยู่
ที่กางเต็นท์น้องดีมจ๊ะ ที่กางเต็นท์นี่ตอนนี้อยู่ตลาดเปิดยังจ๊ะ อ๋อใช่นี่เลยครับพี่ถ้าพี่ต้องการกางเต็นท์ใช่ไหมครับลองไปติดต่อที่ตรงนี้ครับมันที่พี่ลงจากตรงนี้ไปนิดเดียวครับเลยเสาไอ
ครับ ครับ อ๋อ
อากาศนี้ไปลงใช่ไหมครับเป็นทางเดินทางลงครับก่อนถึงทางโค้งเลี้ยวซ้ายหักศอกนะครับ
เออ อืม
จะอยู่ตรงขวามือเขียนว่าซันใช่ครับ
อ๋อสนใจ
ช้าๆตรงนี้นะครับลงดอยดิ่งตรงเนี้ย
อืมครับครับ
เลย
แล้วไออาขาอะไรนั่นอยู่ตรงไหนอะ
ชื่ออาข่าฟาร์ม
เออ
ที่เลี้ยงแกะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อพี่ต้องไปตรงเลียบตีนดอยนี่นะครับ
อ๋อนู่นเหรอ
เลียบตีนดอยไปออกทะลุแม่สวยมันจะอยู่ทางซ้ายมือครับ
อืมอ๋อ
อาข่าแต่ว่าตอนนี้น่าจะปิดแล้วนะครับ
อ๋อครับครับ
ถ้าพรุ่งนี้เช้าๆน่าจะ
สอบสอบถามไปเฉย
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมถ้าพี่อยากเห็นวิวหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับพี่ต้อง
อืม
ไปตรง
เดินเข้าไปในร้าน
ใช่ครับชมวิวได้ครับมองชมได้
<laughs> ครับมันจะมืดแล้วหาที่นอนก่อนครับ
อ๋อครับตรงนี้ครับใกล้ๆนี่เอง
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ประมาณ
ใช่ดอยช้าง
จอยไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ดอยชั้นเฮียวก็ว่างอยู่นะคะ
อ๋อ
ขี่รถลงไปตรงไปแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนะคะ
อ๋อมีอยู่ใช่ไหมครับเอาละ จะไปทางไหนเนี่ยบ้านดอยช้าง วันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะครับ โหร้านนี้ขายดีอะ วิวแบบว่าวิวภูเขาเยอะมาก ที่ร้านอาหารครับ เดี๋ยวไปดูที่ลานกลางเต็นท์ชมตะวันโหที่พักเพียบเลย เยอะมากเยอะมาก โอ้วิวแบบ สุดยอดจริงๆวิวภูเขาอะนะ เยอะมาก อย่างสวย โอ้โห นี่โทนสีขาวมินิมอล ไปดูข้างหน้านู้นก็เห็นวิวแบบสวยๆครับ แถวนี้จะเห็น พระอาทิตย์ขึ้นด้วย เพราะว่าเหมือนอยู่บนสันเขาครับเห็นทั้งสองฝั่งเลย ทั้งขึ้นทั้งตก
สองก็มีนะพี่นะข้างล่าง
ชั้นสอง
ไม่ต้องใส่
ตรงนี้เหรอ เอาแล้วกลางได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวใช่ไหม
ฝั่งนี้ห้องน้ำมันยังไม่มี
อ๋อเดินไกลโอเคโอเคครับพี่ขอบคุณครับเดี๋ยวหาที่ก่อน ครับผม
สองก็ลงได้นะ
ครับโอเคเดี๋ยวหาที่กลางครับตรงนี้ ดอยช้างก็อยู่ที่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับ
ที่นี่ก็จะเป็นพื้นที่ภูเขาซะทั้งหมดเลยครับ แล้วก็บริเวณวิวรอบๆนี่ก็จะให้มองเห็นวิวภูเขาแบบเยอะแยะมากมายสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวที่นี่ก็จะเน้นไปในทางรีสอร์ทครับที่สร้างแบบมาเป็นสวยๆ และก็มีคาเฟ่ครับเป็นจำนวนมากที่จะให้เราเข้าไปจิบกาแฟแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศครับ ที่นี่ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าสวยงามเป็นพิเศษครับทะเลหมอกจะเยอะเหมือนกันครับ แล้วก็หน้าฝนก็พอมีทะเลหมอกอยู่บ้างครับ แต่ต้องลุ้นเอา ด้วยความที่พื้นที่มันเป็นดอยนะครับ ก็หน้าฝนก็จะบรรยากาศเย็นๆครับ ก็ข้างล่างตีนดอยนี่ก็จะร้อนๆหน่อยข้างบนก็เย็นครับ หน้าหนาวก็น่าจะหนาวจัดเหมือนกัน แล้วก็หน้าร้อนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ก็น่าจะบรรยากาศดีครับค่ำๆก็คงจะเย็นเหมือนกัน ส่วนของลานกางเต็นท์ตรงนี้ชื่อว่าชมตะวันครับ แล้วก็มันจะมีเต็นท์กระโจมให้ด้วยครับข้างหน้า แล้วก็จะมีที่กางเต็นท์เนี่ยสองฝั่งไอ้ตรงฝั่งที่ผมกางอยู่นี้ก็จะกางได้น้อยหน่อยครับ แต่ก็มันจะมองเห็นวิว คนละฝั่งกันครับพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงคนละฝั่งถนนกันสำหรับค่ากางเต็นท์ก็คิดเป็นหัวละ 150 บาทครับ
มาคนเดียวเหรอครับพี่
มาคนเดียวครับผม
โอ้มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อเมื่อคืนนอนผาตั้งครับ
อ๋อดอยตัง
คืนก่อนนอนภูชี้ฟ้า
โอ้มาหลายคืนแล้วใช่ไหม
มาคืนนี้คืนที่สามมาจากกรุงเทพเลยครับ
ครับ อืม
<laughs>
ครับ
คืนแรกมาไอ้ภูชี้ฟ้า
ครับ มา
แล้วก็คืนที่สองผาตั้งและคืนที่สาม
เอาขึ้นได้ใช่ไหมพี่ภูชีฟ้าขึ้นไปนอนได้อยู่ใช่ไหมเขาเปิดให้ไปนอนอยู่ใช่ไหมครับ
ภูชี้ฟ้านอนตรงหน้า ด่านข้างล่างครับ
ครับอืมข้างล่าง
มันมีตรงนั้นที่เดียวที่กางเต็นท์
ที่เดียวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ผมคุ้นๆพี่เลยเหมือน น่าจะติดตาม YouTube พี่ไปเที่ยวลาวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
คุ้นๆหน้าอยู่ เออผมว่าอยู่รถจำรถได้
<laughs> ใช่ครับคันนี้แหละ
อ๋อที่พี่ไปเที่ยว ลาวคันเดียวใช่ไหมพี่
ลาวเหนือใช่ใช่ครับ
ลาวเหนือนะ
ครับ
อ๋อครับ ไม่ไปอีกแล้วพี่
<laughs> ว่าจะไปลาวใต้อยู่แต่เนี่ยจริงๆมัน
อ๋อครับ ลาวใต้ก็ต้องเที่ยวน้ำตก
มันกระทันหันก็เลยไม่ทัน
ครับเรา
อยากได้สัก6 วัน
ครับ
ลาวใต้
อย่างนี้เลย
อ๋อพี่มาตั้งแต่เป็นทางดินเหรอครับ
โอ้โหสุด
อ๋อ
แล้วก็ก่อนตรงนี้ดิบๆมากเลยอ่ะ
ยอด
อืมทางนี้ต้องโฟร์วิวอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
ครับ
ครับ
หน้าฝนนี่ติดโซ่อะ
โอ้เหรอครับ
หน้าหนาวพอ
ไม่ไหว
มาเสร็จฝุ่น20 กว่าปีอ่ะ
โอ
โอ้
ครับ
ถ้า20 กว่าปี น่าจะแบบว่าเป็นป่านั่นๆเลยอ่ะ
ครับ
ยังครับ
ป่ายังแบบเป็นชาวเขาชาวดอยนะครับ
ใช่ตอนนั้นก็ยังมี
แบบสวนอะไรอย่างนี้ยังไม่ค่อยมีเนาะ
เริ่มจาก เปลี่ยนจากปลูกฝิ่นมาเป็นปลูกชา เริ่มจากปลูกชาแล้วมากาแฟ
ข้างบนในที่เขาจอดรถ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เรียบร้อยครับ มืดพอดีเลยมืด แต่บรรยากาศยังดีอยู่ครับผมลมเย็นๆห้องน้ำอยู่ไกลหน่อยครับมากลางฝั่งนี้เขายังสร้างห้องน้ำยังไม่เสร็จ ห้องน้ำอยู่นู่น ก็สักประมาณ30 เมตรได้ห้องน้ำ เดี๋ยวก็หาข้าวกินก่อนครับเพราะว่า ข้าวเย็นยังไม่ได้กินเนาะมืดแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บบรรยากาศกันอีกทีนึงครับพื้นที่มันกว้างมาก และเดี๋ยวก็จะขับรถชมวิวอยู่แถวนี้แหละครับผมตอนเช้าๆเดี๋ยวก็ลุ้นทะเลหมอกกันอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะรอดูกันอีกทีนึงดอยช้างมีที่เยอะแยะมากครับผมที่กางเต็นท์แล้วก็พวกรีสอร์ทนะ
ดูวิวบรรยากาศตอนคืนครับ โฮมสเตย์
กว่าจะได้นอนครับโอ้โหรอไปเกือบจะเที่ยงคืนแล้วเพราะว่าต้องเลื่อนเต็นท์2 รอบมันมีปลวกอยู่ใต้เต็นท์เนาะแล้วก็มันจะได้ยินเสียงร้อง ผมเคยมีประสบการณ์เมื่อก่อน ได้ยินเสียงร้องแล้วก็ไม่เลื่อนตื่นเช้ามาไอเนี่ยกาวชีสทะลุเลยครับมันกัดทะลุเลยรอบนี้ก็เลย เลื่อนรอบแรกเสร็จก็ยังมีเสียงอีกไปเปิดดูก็ยังมีอยู่อีกก็เลื่อนรอบที่3ไม่รู้จะรอดไหมคืนนี้คืนนี้ก็อากาศเย็น เย็นๆสบายๆครับก็เหมือนกันทั้ง2คืนแรกที่นอนที่ ภูชีฟ้าแล้วก็ดอยผาตั้งอากาศเหมือนกันครับเย็นสบายๆโอเคสำหรับคืนนี้ก็สวัสดีครับผม Good night เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวตื่นลุ้นทะเลหมอกกันอีกแล้วครับ Good night ครับ
A lot of change, been through a lot of pain. Things are not the same as they were a year ago.
โอ้โห
But all will be okay.
ไม่เห็นอะไรเลย
I
ไม่มีครับทะเลหมอก
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
สวัสดียามเช้าครับทุกคน เช้านี้ก็อากาศเย็นๆสบายสบาย ไม่มีครับทะเลหมอก ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ข้างบนนู้นครับ เป็นรีสอร์ทอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอเขาขึ้นไปชมวิวนะครับ ก็ พระอาทิตย์มันจะขึ้นฝั่งนู้นก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูครับ โดยรวมแล้วโอ้โห วิวสวยจริงๆ แต่มันเหมือนละอองหมอกมันฟุ้งๆหน่อย มันก็ เป็นขาวๆ มันก็มองแบบวิวไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in.
Montoro campsite ครับอยู่ ข้างๆกันกับที่เรากางเต็นท์แหละ
I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. Seen a lot of change, a lot of pain. Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay.
โมโตโร่ฮิลครับ by ดอยช้างคอฟฟี่ ก็จะมีจุดชมวิวให้ด้วย แต่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วครับ ขึ้นราดำๆแล้ว อ๋อ ตรงนู้นมีลานกางเต็นท์ <laughs> อ๋อ ก็ลานกางเต็นท์ที่ของเราแหละครับ ที่เรากาง นู่น โอ้ ที่ตะวันออกมาทางนี้ครับ แสงเพิ่งโผล่มานะ โผล่มาตอนเกือบจะ7 โมงแล้วครับ โอ้โห ข้างบนนี้ มันสูงอ่ะ สูงมาก สูงจากที่เรากางเต็นท์ก็เห็นวิวเยอะกว่าครับ สูงกว่า วิวสวยครับ วิวสวย 360
มีเต็นท์กระโจมอยู่ด้วย 1 2 3 4 5 6 หลัง ไอ้แค่ไม้ไผ่ที่เขาไว้กางเต็นท์นี่โอ้โหใหญ่มากครับ กางเต็นท์หรือชมวิวก็ไม่รู้นะน่าจะกางเต็นท์แหละ มีไฟให้ด้วย น่าจะ ราคาแรงอยู่ถ้าเกิดกางบนแคร่เนี่ย มอนโตโร่ฮิล by ดอยช้างคอฟฟี่ครับผมแอบเข้าไปดูรีวิวในอินเทอร์เน็ตมาครับราคาเต็นท์กระโจมเนี่ยก็คือ 1,100 บาทครับก็ภายในก็จะมีอุปกรณ์ที่นอนหมอนผ้าห่มสบู่แชมพูแล้วก็แปรงสีฟันครับกาต้มน้ำร้อนน้ำดื่มแล้วก็กาแฟดริปดอยช้างแล้วก็มีจุดเสียบปลั๊กไฟให้ครับ
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
นี่ครับที่นี่ก็มีอาหารขนมเล็กๆน้อยๆครับมาม่าโจ๊กเช้าๆแล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ วิวตอนสายๆหน่อยครับ ชมตะวันจุดกลางเต็นท์มันก็จะมีสองฝั่งถนนนะครับฝั่งโน้นก็กางได้เยอะหน่อยสักประมาณ20หลังได้มั้งฝั่งนี้ก็ เล็กๆครับสักกางได้สัก 5 6 7หลังได้ที่ผมกางเนี่ย ก็จะเห็นวิวแบบต่างกันครับก็อาคาวิวครับตรงนู้นอยู่ใกล้ๆเหมือนกันเพิ่งมองเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวก็เก็บเต็นท์ก่อนแล้วก็จะแวะไปที่อาคาวิวครับห้องน้ำมันก็มีให้นะครับแต่เดินไกลหน่อยตรงนู้นมี 3-4 ห้องเขากำลังสร้างอยู่ตรงนี้ กำลังสร้างห้องน้ำเพิ่มอยู่ครับ ลืมบอกไปครับผู้ชมดาวค่ากางเต็นท์หัวละ150เมื่อกี้เจ้าของเอาลำไยมาให้กินครับสวนของเจ้าของ จุดกางเต็นท์เนี่ยแหละครับ ข้างบนนี้มีที่เที่ยวตรงไหนอีกบ้างครับพี่
ในนี้เหรอ
ครับ
หมู่บ้านกับ โรงงานกาแฟทั้งนั้นเลยอะ
เอาโรงงานกาแฟฝั่งนู้นน่ะมีอะไรอีกไหม
ฝั่งนี้ก็บ้านชาวเขาแล้วก็ลงไปไม่สวยแล้วค่ะ
ฝั่งเมื่อวานผมขึ้นมาทางฝั่งนี้
เมื่อวานมาทางนี้เหรอ
ครับแต่ไม่ได้แวะเที่ยวตรงไหนนะ
ก็ในหมู่บ้านก็มีคาเฟ่มีร้านกาแฟมีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มี slow bar coffee มีอะไรเงี้ยคือเพราะว่านี่มันดงปลูกกาแฟใช่ไหมเขาก็
อืม ลูกใหญ่ดีอะพี่หรือว่าเลือกมา
ต้นเดียวที่ลูกใหญ่ที่เหลือลูกเล็ก
อืมเลือกมา
ก็มันไม่ได้ใส่สารไม่ใส่มันเนื้อมันจะแน่นๆเห็นไหมมันจะไม่ยุ่ยๆเป็นน้ำๆเหมือน
ครับ ครับ
ที่เขาขายกัน
เดี๋ยวจะแวะมาที่ อาข่าวิวครับอยู่ห่างจากที่จุดกลางเต็นท์ของเราเมื่อคืน ชมตะวัน ก็ตรงนี้ก็มีจุดกลางเต็นท์ห่างจากกลางเต็นท์ในจุดกลางเต็นท์เราก็เนี่ย500 เมตรหรือว่า1 กิโลเนี่ยแหละครับเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย อาข่าวิวครับ เป็นรีสอร์ทเป็นคาเฟ่ดังของดอยช้าง ที่เขาเลี้ยงแกะ <laughs> มีเจ้าหน้าที่คอย ดูแลครับ เพราะว่ารถน่าจะเยอะ ตรงไหนครับ
เอาหลังเข้าข้างใน
อ๋อ ตรงข้างหน้าเนี่ย Let's go, let's go. อาข่าวิว สวัสดีครับ ซื้อบัตรก่อนเลย
ค่ะบัตรเข้าชมท่านละ100
1,100 บินโดรนได้ไหมครับข้างใน
ได้ค่ะ
ค่าเข้า100 บาท ก็แลกชาพีชชามะนาวข้างในได้ครับตัวเลข วางฝ่ามือเหรอ
ค่ะเดินมาได้เลยค่ะ
ตัวเล็กไม่บอกเลย ยืนงงเลยผม ครับ ก็ที่เขาดังเนาะ คนมาเยอะรีวิวเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดมีทะเลหมอกคือสวยครับข้างใน สวยมาก เช้าเช้าเย็นเย็นๆ บรรยากาศจะดีมาก เมื่อวานตอนเย็น ไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้ๆที่พักเรา <laughs> ไม่งั้นก็จะเลยมาดูวิวสักหน่อยครับ ตอนเย็น ตรงนี้ก็เป็นโซนของคาเฟ่แล้วก็มีเลี้ยงแกะอยู่ข้างในด้วย
อาข่าฟาร์มวิวครับคาเฟ่ที่มีจุดเด่นจุดขายก็คือ ก็จะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงแกะไปด้วยครับ ตรงบริเวณจุดที่ชมวิวเลย แล้วก็ในคาเฟ่ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มขาย แล้วก็วิวทิวทัศน์ด้านหน้าของคาเฟ่ก็คือจะเป็น วิวภูเขาครับกว้างๆแล้วก็ตอนกลางวันเขาก็จะปล่อยแกะให้มาเดินเล่น แล้วก็ลูกค้าที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะสามารถเดินเข้าไปถ่ายรูปกับแกะเล่นกับแกะได้ครับ ก็สามารถนั่งชมวิวสวยๆครับ ที่นี่ก็จะมีวิวแบบมองไปแบบรอบด้านก็เป็นภูเขาหมดเลยครับ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
<laughs> ตอนนี้น้องน่าจะ พักร้อนครับ พักงาน
Is this really
น้องแกะแต่ละตัวดูเหนื่อยอ่ะเหมือนจะกินหญ้าตอนเช้าไปแล้ว แล้วก็ พักเหนื่อยครับ ตรงที่เขาปล่อยแกะมานี่คือ มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวเราลงมาที่ คอกแกะบ้างครับ เหลืออยู่กี่ตัวก็ไม่รู้นะ ไม่มีคนมานะ ที่นี่ถ้าเกิดมาช่วงเช้าๆกับเย็นๆครับ บรรยากาศจะดีมาก คุ้มค่ามาก ถ้าวันไหนมีทะเลหมอกอีก โอ้โห สุดๆเลยครับ ดูรีวิวมา คอกแกะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่โอ้ในนี้ก็มีหลายตัวเหมือนกัน เป็นเวลาพัก นี่มีลูกด้วย2ตัว ตัวเล็กคอกแกะดูสะอาดสะเอียดดูในนี้ดูตื่นตัวนะ ในนี้ข้างนอกดูแบบหน้าตาเหนื่อยๆครับ ขี่ลงมาชมวิวครับ นิดหน่อยนิดหน่อยก็ในไร่ในสวนข้าวโพดเขาเนาะ ลงมาตรงกลางแบบ เป็นหุบเขากลางหุบเขาครับ ตรงโน้นที่กางเต็นท์เรา แล้วก็ข้างบนตรงนี้มันจะมี ไอรีสอร์ทที่เป็นดอกเห็ดอะ เป็นรูปเห็ดอะครับ
กลับมาจากอาข่าฟาร์มวิวผมก็ขี่รถเล่นครับลงมาในสวนของชาวบ้านเนาะครับผมทางดินครับขับขี่ได้พอหายเสี้ยนครับ
เดี๋ยวขึ้นกลับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นมาชมวิวMy Story ครับ คาเฟ่ and Restaurant Homestay ที่บอกว่าเป็น มี โฮมสเตย์เป็นรูปดอกเห็ดครับ 29 องศา กำลังสบายสบายครับ จอดแป๊บหนึ่งครับ เดินชมวิวโอ้คาเฟ่สวยๆอย่างนั้นเลยครับบนนี้ นี่เป็นส่วนของโฮมสเตย์รีสอร์ท
My Story ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับจุดกางเต็นท์ของเราครับ และก็บรรยากาศก็วิวสวยมากครับข้างหน้าโอ้โหวิวภูเขาสวยมาก แล้วก็รีสอร์ทเขาทำไว้สวยมากครับ การปลูกการก่อสร้างรีสอร์ทเขาก็จะทำเป็นลงเป็นขั้นบันไดไปครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาแบบสวยๆเลยครับ ชมวิวที่ My Story เสร็จผมก็กลับมาแพ็คของครับขึ้นรถแล้วก็ออกเดินทางต่อครับ
สำหรับดอยช้างครับผมที่เที่ยวที่กางเต็นท์ก็มีอยู่เยอะนะครับคาเฟ่รีสอร์ทนี่เยอะมากก็ ดูรีวิวหรือว่าขึ้นมาดูเลยก็ได้ครับแต่ดูรีวิวมาก่อนก็ดีจะได้ไม่ต้องแบบว่ามา หาอีกทีหนึ่ง ก็ชอบตรงไหนก็จัดตรงนั้นครับพื้นที่เยอะมาก พื้นที่แบบว่าท่องเที่ยว ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม